สวัสดีครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้อีกเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่เป็น งานที่ห้าแล้วนะงานที่ห้าแล้ว ที่จะทำให้ฟังว่าจะ มันมีความแตกต่างกันยังตรงไหนบ้างนะครับ ผม บางคนผมได้สอน การบินขั้นสูงไปแล้วนะฮะทั้งๆที่ยังไม่เคยเป็นนี่แหละ นะ เดี๋ยวผมจะ
Sound
อธิบายเพิ่มเติมว่า
Pro
นะครับ
Administro
เข้าไปตรงนี้ก่อนนะครับ
Blank
เข้าไปก่อน
Welcome to Eurofly. About Eurofly tasks.
คลาสนะฮะ ตายแล้ว
About tasks.
เอา
Free tasks. Free flying. Tasks.
เอา
About tasks. About exit. Ab tasks.
ทำไมอ่ะ
Ab x.
Sound for Pro Folder V U Blank Euro Free วงเล็บเปิด not responding วงเล็บปิด
Welcome to Eurofly. About Eurofly.
Euro Free
Tasks.
Information Dialog E No button off
อ่ะตอบโนก่อน
Euro Free
อ่า อ่าเติมน้ำมันนะฮะเติมน้ำมันได้เลยไป
Blank
เปิดคอมพิวเตอร์เปิดไฟเปิด อะไรให้เรียบร้อยฮะ
Computer on. Indoor lights on. Lights on.
ใส่เข็มขัด เปิดวิทยุ
On. Set frequency.
หนึ่งร้อยยี่สิบสามห้า Enter
หนึ่งสองสามจุดห้า
สาม ห้า Euro Free สี่พันเก้าร้อยสิบสอง
กดชิปทีฟังทวนใหม่ก็ได้นะ
Transponder สิบเก้า
บางทีเราฟังเขาไม่ทันก็หรือฟังเขาไม่ค่อยรู้เรื่องก็
หนึ่งสอง Euro Free
นะ นะ ทีนี้ งานนี้ก็คงน่าจะยังไม่มีอะไรแหละ
Park colon ศูนย์สี่ Park colon blank
งานที่ห้านะครับ
Departure colon ราเอ็นดีซอฟต์แวร์ Destination colon อู อี เน็กซอฟต์แวร์เฮีย Destination อู
เนี่ย
อี เน็ก
เนี่ยหาตัวนี้ให้เจอ
อูอี เน็ก อู อี เน็ก อู อี เน็ก
นะ <laughs> เนี่ยนะฮะ
Passenger colon no passenger blank
ตอนนี้มันโนอยู่นะครับแต่ถ้าถ้าถ้า ผ่านไปถึงขั้นว่าที่เขาจะต้องให้รับผู้โดยสารแล้วเนี่ยมันจะตอบว่า yes อันนั้นก็ต้องไปรับผู้โดยสาร วิธีการรับผู้โดยสารก็อย่างที่เคยสอนไปตั้งแต่แรกๆนะครับว่าต้องทำยังไง นะแต่อันนี้มันบอกว่า no ก็ไม่ต้องอะไร
Left none none
เล็กกว่านั้นนะฮะจุดจอดก็ยังงานที่ห้าก็ยังอีก
Aircraft Beechcraft หนึ่งพันเก้าร้อย D B blank
โอ้ยนี่อีกอีกลำหนึ่งแล้ว นะ
Require country none none
require country ประเทศที่ต้องผ่านก็ไม่ต้อง
Pro none none Prohibited คัน blank
prohibited country ประเทศที่ไม่ต้องผ่าน ก็
None none
นันนันยังไม่ต้อง
Require blank
require point point ที่จะต้องผ่านก็
None none
นันอ่า นะครับ
Park blank blank blank
อ่ะ เหลืออย่างเดียวก็คือตั้งปลายทาง นะครับ ตั้งปลายทาง
D Destination colon U E next software here Desti blank Euro free
อ่าเนี่ยผมกด เอฟ แปด
Africa blank Euro วง blank Euro blank blank
ยุโรป ลูกศรขวา สโลวาเกีย
Software blank
ลูกศรขวา
Software here วง blank
เนี่ยไปหาลูอีเน็กอะไรให้นั่นให้เจอนะ
วง ฮาอีแอฟจะแอแคมิเคโอเคอาดูอีเน็กวงเล็บเปิดหนึ่งร้อยสามสิบ เค เอ็ม มาและดูอีเน็กวงเล็บเปิดหนึ่งร้อยสามสิบ
นะ
blank
ถ้ามั่นใจว่าใช่ก็ space อีก
Destination set to E not
ไปนะฮะร้อยกว่าร้อยกว่ากิโล
หนึ่งร้อยสามสิบ เค เอ็ม ดู E next สิบหกมิลทัก D Des Tax Destination colon ดู
อ่ะ
E next soft blank
อ่ะอันเดียวกันไหมฮะ
หนึ่งร้อยสามสิบ เค เอ็ม ดู E next blank
น่ะสตาร์ทเครื่องเลย
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด
โอ้ลำเล็กเล็ก
Ready.
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด
มากเลยอ่ะ นี่เต็มถังได้แค่นี้เองเหรออ่ะเปิด Ctrl Shift Q
Tempering on.
Ctrl Shift S
Storm radar on.
Ctrl Shift C
T C A S on.
Ctrl Shift V
Ventilation on.
Ctrl Shift P
Pressure on.
อ่ะฮะนะ
Not
ไหมทำให้เป็นนิสัยเดี๋ยวมันจะลืมนะฮะมันจะไม่ผ่านเลย
หนึ่งร้อยสามสิบ เค เอ็ม ดู E next blank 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 K read southern blank
นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ เครื่องบินอีกอีกลำนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าเขาให้ขึ้นเท่าไหร่แต่คิดว่าน่าจะ
blank Africa blank blank
นะ Control Enter แล้วก็ Current Take Off ดู
Curling current tack key off speed colon หนึ่งร้อยสามสิบสอง เค เอ็ม เปิด blank
หนึ่งร้อยสามสิบสองนะฮะ
blank Euro free blank blank
จำไว้หนึ่งร้อยสามสิบสองก็กดขออนุญาตหอบังคับการ
S K seven three seven, you are clear to take off using the runway in front of you.
นะฮะ
สอง
Off.
สิบ
On.
สามสิบเก้าเจ็ดสิบห้าแปดสิบสามเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบเจ็ดหนึ่งร้อยหกหนึ่งร้อยสิบสี่หนึ่งร้อยยี่สิบหกหนึ่งร้อยสามสิบห้าหนึ่งร้อยสามสิบสามหนึ่งร้อยสามสิบสามหนึ่งร้อยสามสิบสอง
ไปนะไปไปไป โอ้โห ไปขึ้น
สิบเอ็ดสิบสอง
ถ้าถ้าความเร็วมันไม่ได้ระดับเนี่ยกดลูกศรลงหัวมันก็ไม่ขึ้นนะฮะ
S K seven three seven, climb zero eight hours.
เก็บ
Off.
เห็นไหมมันเท่าไหร่หนึ่งร้อยห้าสิบสองไหมลองเช็คดู
หนึ่งร้อยห้าสิบสอง
นะ
สิบสอง
Take off successful.
เมื่อจริงๆ
S K seven three seven, climb to five hundred and set heading towards your destination.
แล้วเนี่ยเมื่อ ได้ยินคำว่า take off successful เนี่ย เราสามารถเร่งความเร็วได้เต็มที่เลยนะแต่ผมจะให้ดูอีกหนึ่งอย่างก็คือ alternate N audio nav เนี่ย
Audio navigation on.
ไม่มีเสียงใช่ไหม
Audio navigation off.
เราลองเช็คไอตัว N ดูว่ามันไอเบี้ยวไปอีกกี่องศานะ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า F B วิ่งสองร้อยสามสิบเอ็ด
ร้อยยี่สิบเก้าซ้ายเรารู้ว่ามันอยู่ทางซ้ายเราก็หมุนซ้ายนะแต่ถ้าเปิด
Audio navigation on.
ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ
หนึ่งร้อยหก F B วิ่งสองร้อยสาม เก้าสิบห้า เก้าสิบสี่
เนี่ยเห็นไหม
เก้าสิบสอง F เก้าสิบเอ็ด F B
เมื่อเก้าสิบองศาก็
เก้าสิบเอ็ด F
เนี่ย หมุนเงี้ยให้ตรง ตรงไหม
แปดสิบเก้า
ดูหูนะ
Audio navigation off.
ตรงไหมลองกดเช็คดู
F B สองร้อยสาม
โอ้ไม่ตรงฮะไม่ตรงเห็นไหม
Audio navigation on.
สิบ F B H B H H B สองร้อยสาม
Audio navigation off.
ไม่ไหวให้ใช้แล้วปวดหัว
หนึ่งร้อยห้าสิบสี่สองสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด
อ่ะเร่งความที่ไป
หนึ่งร้อยหกสิบสามเค
ตั้งร้อยกว่ากิโล
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเค
ไกล
หนึ่งร้อยแปดสิบสองหนึ่งร้อยสิบสอง สี่ห้า
อืมนะ
สองร้อยสี่เก้าเควินสามสองร้อยสามสิบสองเควินสาม สองร้อยห้าสิบสองเควินยี่สิบสี่เก้า สองร้อยหกสิบสี่ห้า สี่ห้าสองร้อยแปดสิบเก้าเควินสามร้อยสองเควินสาม สามร้อยยี่สิบสามร้อยสามสิบเควินสามเฮดบีวินสองร้อยสองร้อยสามร้อยห้าสิบห้า สามร้อยเจ็ดสิบห้าสามร้อยแปดสิบเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า
ว่ะไกลจัด พอพอพอ เดี๋ยวจะช้า
สี่ร้อยสี่แปดเควินสาม
S K seven three seven, climb and maintain five thousand.
โอ้ให้ขึ้นถึงห้าพันเลยเหรอ
สี่ร้อยห้าสิบเก้า
เราจะไม่ขึ้นก็ได้ฮะ
เก้าเควินสาม
On.
เปิดเทอร์โบช่วยหน่อยนะเร่งขึ้นไปอีก
สี่ร้อยเก้าสิบห้าร้อยเควินสามสองร้อยสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม
Climb and maintain five thousand.
ศูนย์สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าร้อยแปดสิบเอ็ดเควินสาม
ถ้าสมมุติว่าเราบินสูงเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่มันจะได้เปรียบก็คือเชื้อเพลิงมันจะเปลืองน้อยลงนะฮะ อันนี้เกี่ยวกันด้วย
สองพันเก้าร้อยหกสิบห้า เจ็ดร้อยหกสิบห้า สองพันเก้าร้อยหกสิบสี่
ยิ่งสูงเยอะเชื้อเพลิงยิ่งประหยัดนะฮะ
สองพันเก้าร้อยหกสิบ สองพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด
แต่ว่าเขาให้ผมให้ผมขึ้นถึง ห้าพัน ผมจะไม่ขึ้นก็เรื่องของผมฮะ
สองพันเก้าร้อยห้าสิบ
เพราะมันไม่ได้เป็นไรฮะ
สองพันเก้าร้อยห้าเฮดบีสองร้อย สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า สองพันเก้าร้อยห้าสิบสี่
สัญญาณกันชนเราก็มีฮะ
สองพันเก้าร้อยห้าสิบสองเก้าร้อยเควินสับศูนย์เก้าร้อยสองพันเก้าร้อยห้าสองพันเก้าร้อยสี่สิบเก้าสองพันเก้าร้อยเก้าร้อยสี่สิบเก้าร้อยห้าสิบสองเก้าร้อยหกสิบเก้าร้อยหกสิบเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่เควินสามหนึ่งร้อยสิบสี่ เค เอ็ม ยู อี เจ็ดเก้าร้อยแปดสิบเก้าร้อยเก้าเก้าร้อยเก้าร้อยหนึ่งพันยี่สิบหนึ่งพันแปดสิบเควินสาม
ผมเร็วเลยฮะเป็นร้อยกว่ากิโลใครมันจะมาวิ่งบินช้าๆ
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเคหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเคหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าหนึ่งพัน
กะเองเลยนะครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสองพันหกสิบเควินสาม สองพันหนึ่งร้อยสองพันสามร้อยสามสิบสี่พันเก้าร้อยเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดแทนสปอนเซอร์เจ็ด
เจ็ด
ห้าเจ็ด
นะฮะ
อูโอรีสองพันสามร้อยเก้าสิบสองพันสามร้อยเก้าสิบหนึ่งร้อยหนึ่งเคเอ็มเฮดบีสองร้อยสามสิบ สองพันสามร้อยเก้าสิบเควิน
สองพันสามกว่า สองพันสามร้อยกว่ากิโลเมตร
สองพันสามร้อยเก้า
And maintain four thousand.
มันจะขึ้นไปทีละสิบกิโลเมตรนะฮะเวลาเรากดเร่งความเร็วเพราะถ้าเราเปิดเทอร์โบเนี่ย
สองพันสี่ร้อยเคลวินสาม
สองพันสี่ร้อย
สองพันสี่ร้อยสิบเคลวินสาม
เห็นไหม
สองพันสี่ร้อยสิบเคลวินสองพันสี่ร้อยยี่สิบเคล
นะ
สองพันสี่ร้อยสามสิบเคลวิน
เนี่ยเนี่ยประมาณนี้
เอบีแปดสิบสี่ เค เอ็ม บู อี
S K seven three seven, climb and maintain four thousand.
ศูนย์
ไม่เป็นไรฮะ
เจ็ดสี่เก้า เค เอ็ม บู อี หนึ่ง สองพันแปดเจ็ดสิบสอง K H B เจ็ดสิบเอ็ด K สองร้อยสามเจ็ด สิบ K M
S K seven three seven, climb and maintain two thousand.
หกสิบแปด K M ศูนย์หกสิบหก K M บู E หนึ่งมิลหกสิบสี่ K M บู E หนึ่งมิล
เราจะผ่อนรอไว้เลยก็ได้นะฮะ
หกสิบเอ็ด K M บู E หนึ่งมิล
เพราะผมเร็วตั้ง สองพัน กว่าเดี๋ยวกลัวจะไม่ทัน
และห้าสิบแปด K และและ
อันนี้ต้องอันนี้ต้องกะเองอย่างที่บอกนะ
S K seven three seven, climb and maintain two thousand.
ผ่อนเลยก็ได้แล้วกัน
S K seven three seven, you are leaving the airspace of our airport. Have a safe flight.
หนึ่ง F B สอง
Set frequency.
หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดหก
เขาให้กรอกความถี่ใหม่ก็ต้องกรอกใหม่นะ
U O
นะฮะนะฮะ
K B สองร้อยเก้าร้อยเจ็ดสิบและ
ในระหว่างที่มันกำลังลดความเร็วแล้วก็เช็คเช็คให้ landing เท่าไหร่
Current Tax Current landing เอ P โคนหนึ่งร้อยสามสิบสอง K และ
หนึ่งร้อยสามสิบสองจำไว้ว่าบวกเท่าไหร่จำได้ไหมฮะบวกยี่สิบเท่าไหร่หนึ่งร้อยห้าสิบสอง
Current landing เอ P โคนหนึ่งร้อยสามสิบสองและ U O
ตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองนะฮะให้ลด
เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง slash ศูนย์ cross wind from
ผมกด alternate ปุ่ม N นะฮะเมื่อสักใกล้ๆแล้วต้องรีบกด delete เพื่อให้
เจ็ดร้อยห้าและ
ตัวตัวลดความเร็วอัตโนมัตินี่ให้หยุดทำงาน
หกร้อยหกสิบเก้า slash ศูนย์ cross wind from
เราจะได้ไม่ต้องกด
สองร้อยยี่สิบและ
หรือใครสะดวกที่จะกดค้างกดอะไรก็แล้วแต่ตัวเองนะ
แปด slash และห้าร้อยเก้าสิบห้า slash ศูนย์ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า slash ศูนย์ K K ห้าร้อยห้าห้าร้อยห้าสิบสี่ slash ศูนย์ cross wind from left
อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบสองจำไว้มันให้ลงที่ระดับหนึ่งร้อยสามสิบสองก็ต้องบวกอีกยี่สิบ
สี่ร้อยเจ็ดสิบ slash สี่ร้อยหกสิบ slash ศูนย์ cross wind from left สี่ร้อยสามสิบแปด slash ศูนย์ cross wind เจ็ดร้อย
ผมจะ
สามร้อยเก้าสิบหกเจ็ดร้อยห้าสิบสองมิลหกสามสิบหก K M U E หกมิลสามร้อยห้าสิบมิลเก้าหกร้อยแปดสิบเอ็ดสามร้อยห้าสิบ cross wind from left หกร้อยยี่สิบเจ็ดมิลเก้ามิลสิบสาม
ผมเตรียมตัวลงดีกว่า
สองพันเจ็ดร้อยมิลสิบห้าห้าร้อยห้าสิบสี่มิล สี่ห้า
Attention, you're entering the turbulence.
สี่ห้า
อันเนี้ยอันนี้คือมันตกหลุมอากาศ
สี่ร้อยห้าสิบมิลสี่ห้าสาม เอฟ บี สี่ร้อยสี่หนึ่ง เอบีสามร้อยเก้าสิบมิลสิบสามร้อยห้าสิบครอสสามร้อยหกสิบสาม สามร้อยสามสิบมิลสิบสอง
ค่อยๆก็ได้ฮะ
เจ็ด เอบีสามสิบสามเคเอ็มสองร้อยแปดสิบเก้าสามร้อยห้าสิบครอสสวิงฟรอมมิลเจ็ดสามร้อยห้าสิบครอสสวิงฟรอมเลฟ
เครื่องบินบ้าอะไรอย่างกับมอเตอร์ไซค์โอ้
สองร้อยสี่สิบมิลเจ็ด สองร้อยสามสิบเก้าเอบีสองร้อยยี่สิบหก สองร้อยสิบสามร้อยห้าสิบครอสสวิงสองร้อยเจ็ด มิลเจ็ดหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่
อืม
หนึ่งร้อยแปดสิบสี่
เคยเรียนยากๆมาแล้วมาทำ
หนึ่งร้อยหกสิบห้า
จะง่ายทันที
เอบีหนึ่งร้อยห้าสิบ
พอ
มิลหนึ่งศูนย์
พอเราไปขับไอตัว
หนึ่งร้อยสามสิบหก มิลสอง
ทำภารกิจยากๆมันจะดูเป็นเรื่องธรรมดาเลย
เอบีแบง หนึ่งร้อยสี่เก้าหนึ่งร้อยสี่สี่
เห็นไหม นี่คือประโยชน์ที่ผมต้องสอนแบบนั้น
มิลห้าหนึ่งร้อยหนึ่งมิล
ว่าย
มิลศูนย์เก้าสิบหก
โอ้
เอบียี่สิบเก้า เค เอ็ม ยู อี เอ็กซ์ สี่สามร้อยห้าสิบครอสสวิงฟรอมไร เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แทนสปอนเดอร์เจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดอือโอรี
ไม่มั่นใจว่าตัวเองกรอกแล้วหรือยังเลย โอ้
สองร้อยยี่สิบเอบีสองร้อยยี่สิบเก้า สามร้อยห้าสิบสองร้อยยี่สิบเอยี่สิบหก เค เอ็ม ยู อี เอ็กซ์ สี่
อืม
สองร้อยยี่สิบเก้า สองพันสามร้อยห้าสิบครอสศูนย์ศูนย์สามร้อยห้าสิบครอสยี่สิบยี่สิบสี่ เค เอ็ม ยู อี เอ็กซ์ สี่
เห็นไหมฮะ
สองร้อยยี่สิบเก้า เอบียี่สิบสองยี่สิบสอง เค เอ็ม ยู อี เอ็กซ์ สาม สามสามร้อยห้าสิบครอสสวิงฟรอมไร สองพันหกร้อยศูนย์เก้าสิบหก
เก้าสิบหกก็ดีนะ <laughs> มันยังไม่ได้ต่ำเกินไป
เก้าสิบหก
อย่างที่บอกว่ามันจะจะต่ำกว่าปกติและเกินกว่า ไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้นะฮะ ก็ไม่เป็นไร
เก้าสิบหกศูนย์ สองร้อยยี่สิบเก้า
S K seventy-seven, you have entered the airspace of our airport.
หนึ่งพันหก ร้อยสามสิบห้าแทนสปอนเดอร์
Squawk one
กรอกหนึ่ง
หนึ่งหก
six
หกสาม
สามห้า
three five.
ห้า
อือโอรี
S K seventy-seven, identification confirmed. S K seventy-seven, this is the destination airport.
ถ้าเราใช้ชิป
Be on your kilometers
ที เนี่ย ผม รู้ว่าจะต้องกรอกรหัสใหม่
tower
ผมไม่ต้องฟังเขาจบก็ได้นะฮะ
airport for landing restriction.
ไปฮะไปเรื่อยๆครับ
สี่เจ็ด เค เอ็ม บูและ แอฟ ซิก เคเคเคแลนดิ้งเออร์พีโคนหนึ่งร้อยสามสิบสอง เค เอ็ม เปิดและอือโอวี
อืมไม่เป็นไร
สิบหก เค เอ็ม บู อี เอ็ก สอง สามร้อยห้าสิบ cross wind from left สองพันหกร้อยหกสิบ สองร้อยยี่สิบ เค บีวิ่งสองร้อยยี่สิบเก้า
ตอน take off นะความเร็วจะต้องตรงกับที่เขากำหนด ระดับหนึ่งเขาจะเพิ่มอีก ยี่สิบ หลังจากเก็บล้อแล้วก็เปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์ landing up นะครับระดับสองเขาจะเพิ่มอีก สามสิบ จำไว้นะระดับสี่เอ้ยระดับสองเขาจะเพิ่มอีก สามสิบ ระดับสามเขาจะเพิ่มอีกสามอีก สี่สิบ ระดับหนึ่ง ยี่สิบ ระดับสอง สามสิบ ระดับสาม สี่สิบ นะครับ แต่ตอน landing เนี่ย ระดับหนึ่งต้องให้มากกว่า ยี่สิบ อ่า ระดับสองต้องให้มากกว่า สามสิบ อืมระดับสามต้องให้มากกว่า สี่สิบ แบบนี้ นะครับเขาจะนี่เป็นเป็นนั่นของเขา
สามร้อยห้าสิบ cross wind from right
ไม่ใช่ว่าเขาจะ ให้ landing ลงที่ความเร็วเท่าไหร่เราก็ปรับให้มันตรง แล้วพอเรากางล้อออกมันจะลดลงมาอีก สี่สิบ ระดับนี่โอ้โห ตกเลยนะฮะนะต้องเป็นแบบนี้นะครับถึงจะ
เก้าแปด เค หนึ่ง left บีวิ่ง
อืมไปฮะ
เคบีวิ่งสองร้อยยี่สิบแรง
Fúkanie vietor je tri päť nula stupňov desať uzlov.
เจ็ดเจ็ด เคบีวิ่งเคบีวิ่งสองร้อยยี่สิบเจ็ดเจ็ดสอง เค เอ็ม เจ็ดเจ็ดฮากาฮากาวีสี่สิบสองร้อยยี่สิบแปด
กดตัว P เนี่ยเช็คอะไรอยู่ข้างหน้าบ้าง กดตัว I ใช่ไหม
เซทีครับริหนึ่งร้อยแรงฮากาวียี่สิบแรง
กดตัว U เช็คตัวที่อยู่เยื้องไปด้านซ้าย กดตัว I เช็คเยื้องไปด้านด้านขวา ไอ้พวกนี้มันจะมีประโยชน์ตอนหลังๆนะครับ งานที่เขาไม่ให้ผ่านประเทศนั้นประเทศนี้ เราจะได้รู้ว่าข้างหน้าเราเป็นประเทศอะไรถูกไหม เราจะได้หมุนไปทางอื่นถูก นะ
สามเก้า เค เอ็ม บู อี
โอเคผมจะลดลงละ
สามร้อยสามสิบสาม cross wind from right สองร้อยเก้าสิบสาม cross wind from right สองร้อยหกสิบเอ็ด cross wind from right เก้าสิบหกสองร้อยสาม สองร้อยยี่สิบแปดสองร้อยยี่สองร้อยสิบหกสองร้อยเจ็ดสองร้อย cross หนึ่งร้อย เค บีหนึ่งร้อยแปดสิบหกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม cross หนึ่งร้อยห้าสิบสอง cross แอฟซิก
เห็นไหม
เทลลิงเคอร์เรนเคอร์เรนแลนดิ้งเออร์พีโคนหนึ่งร้อยสามสิบสองแลนอือโอวีหนึ่งเก้า
เห็นไหม
เค เอ็ม บูแลน
ไปเลยลองดู
หนึ่งร้อยห้าสิบสอง cross
นี่
R four, please stand by.
ไปลงไม่ได้อีก พอไป
Eight seven three seven, you are clear to land. I repeat,
ไป
you are clear to land.
On.
สิบเอ็ด มินิสี่หนึ่งร้อยสามสิบสอง
คือผมจะมี เห็นไหมมันลดลงมาเอง
หนึ่งร้อยสามสิบสอง
คือผมจะมีไอ้ไอ้เสียงของหอบังคับการในบางอันก็เบาบางอันก็
มินิสิบห้า
เพราะว่าผมมีหลายเสียงนะครับ
สามสี่เจ็ด
ลงไปฮะ ปึ้งไหมอ่า
Landing successful.
มินิเก้าร้อยสี่เอ็ด
ครับ
มินิแปดร้อยห้าหนึ่งร้อยสามสิบสองมินิเจ็ดร้อยยี่สิบแปด มินิหกร้อยสามสิบหกหนึ่งร้อยสามสิบสองมินิห้าร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยสามสิบสองมินิสี่ร้อยสิบหกหนึ่งร้อยสามสิบสองมินิสามร้อยสามสิบห้ามินิสองร้อยแปดสิบแปด
อ่า
หนึ่งร้อยเก้ามินิหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเก้าสิบเอ็ดแซแปดสิบเอ็ดมินิห้าสิบสี่ มินิสิบสอง หกสิบเอ็ดยี่สิบ
On.
นี่นะเสร็จไหม
Parking position.
จบแล้วเนี่ย
แบง
นี่
Task completed successfully. Congratulations. About Eurofly. Exit.
ซาวฟอกโร
นะครับนะประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยนี่เสร็จแล้วจบแล้ว นะครับก็อีกชุดหนึ่งก็เกี่ยวกับการทำภารกิจ ผมว่าทำให้ฟังตั้งห้างานแล้วเนี่ยห้าทัศแล้ว คิดว่าคงจะ ทำเป็นแล้ว นะคงจะทำเป็นแล้วสิ่งที่มันแตกต่างกันก็คือเราไปหาฟังสำเนียงที่มันออกเสียงมันจะออกเสียงยังไงก็ช่างมัน นะแต่เพียงแต่ว่าให้เราไปหาไอ้ตรงที่มันออกเสียงเหมือนกับที่เราได้ฟังในในรายละเอียดของงานน่ะ ให้เจอแล้วค่อย ค่อยค่อยอ่าค่อย mark ค่อยค่อยปักหมุดนะครับกด spacebar ปักหมุดนั่นแหละนะ เนี่ยประมาณนี้เอง ต่อไปงานจะยากขึ้นกว่านี้จะ บินไม่ให้ผ่านจะให้ผ่านจะให้รับโดยทรงโดยสารอะไรยังไง ทำเป็นแล้ว ทำเป็นแล้ว ก็ไม่ยากอีกต่อไป เรื่องไอ้ฝึกหัดเบื้องต้นเนี่ยเป็นเรื่องกล้วยๆเลยนี่ นี่ มันยังไม่มีสจวตไม่มีผู้โดยสารตอนนี้นะแต่ในในที่สุด เมื่อไหร่ถึงขั้นที่จะต้องรับผู้โดยสารงานต่อต่อไปจนต่อไปเนี่ยก็จะต้องรับผู้โดยสารตลอด ทุกครั้งเพราะว่าถือว่าเป็นการขับจริง ในในงานภารกิจ รับส่งผู้โดยสารจริงๆนะฮะอันนี้จะเป็นภารกิจเหมือนกันแต่นี่คือช่วงฝึกอยู่เลยนะช่วงฝึกอยู่เลย เพราะนั้นเราจะไม่มีอะไรไม่มีผู้โดยสารไม่มีใครทั้งนั้นแหละ จากต้นทางไปปลายทาง ไม่ไม่ต้องแวะที่ไหนไม่ต้องไประวังว่าประเทศไหนเขาไม่ให้ผ่านไม่ไม่ต้องไปอ่า ไปหาประเทศที่เขาจะให้ผ่านให้เจอ ไม่ต้อง ไม่ต้อง นะครับเมื่อถึงเวลานั้นถ้าใครเล่นถึงตรงนั้น ถาม ว่าจะต้องทำยังไงเราจะหายังไงล่ะ นะฮะ เออบอกตรงนี้เลยก็ได้ก็คือ ถ้าเขา บังคับจะต้องให้ผ่านงานจะสำเร็จเนี่ย ก็แค่ mark ไปที่สนามบินประเทศ นั้นก่อนแล้วไป mark ไอ้จุดที่เราจะลงจอดทีหลังนี่แค่นั้นเอง แค่นั้นเอง ก็ผ่านแล้วประเทศที่เขาไม่ให้ผ่าน ก็พยายามหลบเลี่ยง อันนี้บอกเบื้องต้นคร่าวๆก่อนนะพยายามหลบเลี่ยงก็คือปิดเอาเอาไอ้ปิดโหมดการนำทางซะ แล้วก็บังคับเครื่องควบคุมด้วยตัวเองนี่ เพื่อจะหลบประเทศที่เขาไม่ให้ผ่านมันกดตัว P เช็คว่า ข้างหน้าเราเป็นประเทศอะไรกด Control P มันจะบอกว่าข้างหน้าเราเนี่ยมีประเทศอีกหลายๆประเทศว่าข้างหน้า อ่าประเทศที่หนึ่งประเทศที่สองประเทศที่สามประเทศที่สี่เนี่ยเป็นอะไร กดตัว P เนี่ยบอกเฉพาะข้างหน้าเรา เพียงอย่างเดียว แต่ถ้า Control P เนี่ยจะบอกไกลๆเลยผ่านประเทศนั้นผ่านประเทศนี้ข้างหน้าเราจะต้องผ่านอะไรไปบ้างนี่บอกกันเอาไว้ก่อน นะฮะมันจะมีเช็ค รอบทิศทางเลยเนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับก็คงจะเป็นคลิป ห้าคลิปนี้คงจะทำเป็นกันทุกคนส่วนใครที่ฝึกบินยังไม่คล่องฝึกก่อน ฝึกใครที่ฝึก free flight เนี่ยดีแล้วนะครับ หรือว่าเดี๋ยวลอง หันมาฝึกงานทัชบ้าง มันก็คงจะทำได้เพียงแต่ถ้าถ้าคุณรับงานที่จะต้องไปรับผู้โดยสารที่จะต้องไปหารันเวย์อื่นๆเนี่ยทำไง คุณจะต้องมาฝึกไอ้ตรงนี้ทีหลัง ใช่ไหมแต่ถ้าใครทำ free flight เป็น ผู้โดยสารในอาคารก็เคยไปรับแล้ว ไอ้รันเวย์ต่างๆก็เคยสามารถเคยเข้าไปแล้ว จะทำทัชง่ายๆอย่างนี้ไม่ยากเลย พอถึงตรงที่จะต้องทำทุกอย่าง อันนั้นจะถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาจะไม่เรียกว่ายากอีกต่อไปนะมันยากไอ้ตอนที่เราไม่รู้เท่านั้นแหละตอนที่เรายังไม่เป็นเท่านั้นแหละ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มากไปกว่านี้ละสวัสดีครับ